สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลล์ดุ๊กนะครับ วันนี้ดุ๊กอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าโคราช1988 นะครับ วันนี้จะพามาชมเจ้าตัว Fortuner 2.4 Legender นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,663,000 บาทนะครับ คันนี้ก็จะแต่งชุดแต่ง GR Sport ให้นะครับ ติดอักษรนูนตรงฝากระโปรงให้นะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นการทำเขี้ยวดำช่องลมดำให้แบบนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง GR Sport มาพร้อมแผ่นเพจนะครับ ไฟหน้าก้างปลา Dual Projector ให้มาแล้วนะครับ ล้อติดรถนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ขอบ 20 นะครับ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูรอบคันกันต่อนะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มเตรียมส่งมอบเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ มือจับโครเมียม คิ้วโครเมียมให้มากับตัวรถแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดแผ่นฟิล์มกันรอยให้นะครับ ของ Toyota ลาย Kevlar นะครับ ด้านข้างเสร็จแล้วติดคิ้วกันสาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับอักษร Legender ให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอักษรด้านหลังนะครับ อักษรคาดเอวท้ายนะครับ จากอันเดิมเป็นสีดำนะครับ ก็ติดเป็นสีขาวให้นะครับ แล้วก็มีโลโก้แก้วหลังนะครับที่แถมให้นะครับ กันรอยท้าย GR Sport ดุกติดให้เป็นกันกระแทกนะครับ เวลาเราขนของก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับ มีแผ่นเพจ GR ติดให้ด้วยนะครับ ก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ รถคันนี้นะครับ ก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0659878639 นะครับ ดุกทิ้งเบอร์กับ ID Line ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในบ้างครับ ภายในนะครับก็จะเป็น two-tone ตัดดำแดงนะครับ ผนังด้านข้างเป็นสีแดง เบาะเป็น two-tone ดำแดงแบบนี้นะครับ ระบบ Blind Spot Cruise Control Paddle Shift มีมาให้หมดแล้วนะครับ Push Start นะครับ มาพร้อมจอนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ สามารถเชื่อม Google Map ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้านหน้าต่อนะครับ มาพร้อมกล้องรอบคันแล้วนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ถือว่าจบเลยนะครับ ถ้าซื้อตัว 2.4 Legender แล้วแต่งเป็นตัว GR Sport นะครับ ก็ได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ